สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับผมผมโปน N สาม F นะครับ ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัว float นะครับอันนี้เป็น float เครื่องบินเวลาขึ้นจากในน้ำเนี่ยต้องใช้ float นะครับอันนี้เป็น float float งานค่ายนะครับผมคราวนี้ปัญหาก็คือตัวชิ้นงานนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่ตัวชิ้นงานเนี่ยมันมีปัญหานะครับก็คือว่ามันหักนะครับตัวชิ้นงานของที่มากับทางโรงงานนะครับตัวนี้มันชอบหักนะครับผมเวลาเราขันเนี่ยขันมากๆเข้ามันจะดันพลาสติกตัวนี้แตกมานี่ครับไปเทียบกับจุดอื่นๆเห็นไหมครับก็แตกข้างนี้ก็แตกหักนะครับมีข้างนี้อันเดียวนะครับที่ยังไม่แตกนะครับผมแต่ก็ร้าวแล้วนะครับเห็นไหมครับตรงโคนที่เป็นรอยๆดำๆเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยที่มันแตกร้าวนะครับผมโอเคมันก็ทำให้เวลาเราเล่นนะครับลงจอดมันก็หักนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็จะมาทำการเขียนแบบ สาม ดี Print แล้วก็ลองซ่อมดูนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าโปรแกรมการเขียนแบบกันเลยนะครับครับผมนี่นะครับเพื่อนๆพอเราเขียนแบบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พอเราขึ้นรูปมานะครับอันนี้ก็คือวัดตามขนาดเดิมของเขาเลยนะครับแต่ว่าผมจะเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปนะครับโอเคครับผมนะครับแล้วก็ทำฟิลง fillet อะไรเพื่อให้เนี่ยครับลักษณะการเขียนเนี่ยให้มันเพราะว่าแนวนี้จะเป็นแนวที่ปะทะลมนะครับผมก็จะเขียนให้มันมีมนเพื่อว่าไม่เกิดแรงต้านนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเหลี่ยมๆมันจะเกิดแรงต้านตรงนี้ขอบๆพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวพอขึ้นรูปสามมิติมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้ครับผมเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นมนๆนะครับตรงส่วนนี้ก็จะลดแรงต้านนะครับแล้วก็ตามโจทย์นะครับเจ้าของเนี่ยต้องการให้มันทำงานได้ดีขึ้นตามใจที่เจ้าของต้องการนะครับก็คือเจ้าของไม่ต้องการให้ตรงนี้ตัวคันชักที่เป็นโครงค้ำตัวโฟสนะครับทะลุออกมาทางฝั่งนี้ได้เพราะว่าปัญหาคือเนี่ยพอเล่นไปเล่นไปเล่นไปเวลาลงจอดบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันไอตัวเหล็กนะครับลวดคันชักหรือว่าลวดที่เป็นโครงของโฟสนะครับมันชอบทะลุมาฝั่งนี้นะครับผมนะครับมันก็ทำให้แบบเวลาเราแล่นในน้ำมันเบี้ยวพอโฟสเบี้ยวนะครับเวลาเราจะแล่นตรงๆเนี่ยมันจะเอียงนะครับมันทำให้เล่นได้ไม่ดังใจเรานะครับลำบากก็โอเคครับเดี๋ยวลองไปพิมพ์แล้วก็เอาชิ้นงานมาใช้งานดูครับผม ครับผมนี่นะครับ พอพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ ชิ้นงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ ตามแบบที่เราเขียนไว้นะครับ แล้วก็ตามโจทย์นะครับ ตรงนี้ปิดเพื่อไม่ให้ตัวโครงขาของตัวโฟสเนี่ยทะลุมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ผมเขียนแบบเพิ่มเติมบางจุดเอาไว้ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าของเดิมมาเนี่ย พี่เจ้าของลำนะครับทำสลิงขึงนี่นะครับ เห็นไหมครับเส้นสลิงตรงนี้ เห็นไหมที่นิ้วผมเกี่ยวอยู่เป็นสายสลิง สลิงขึงเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวโฟสถ่างนะครับ เวลาลงแรงๆโฟสถ่าง ผมก็เลยอันนี้ผมเขียนไปนอกเหนือจาก โจทย์ของเจ้าของนะครับ แต่คิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็มันไม่ได้ดู ทำให้ชิ้นงานมันไม่สวยหรือว่าอะไรนะครับผมนี่นะครับ ผมก็ทำรูตรงนี้เอามาให้เพื่อขันเกลียวปล่อย แล้วก็สามารถขึงสลิงได้นะครับ โอเคครับผมลองใช้งานดูนะครับ ครับนี่นะครับเราเลาะ ชิ้นงานเก่าของเดิมออกมาหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคครับ มาดูตัวงานที่เราจะใส่เข้าไปทดแทนนะครับนี่นะครับเราก็ทำขา นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงอะไรไปให้หมดทุกจุดทั้งสี่ขานะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองกดลงไปดูนะครับ อ่านี่นะครับ พอดีกับร่องเดิมของเขาเลยนะครับผม ก็โอเคครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรารอกาวแห้งนะครับนี่นะครับติดตั้งไปทุกทุกจุด อ่าเดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จกันนะครับผม ครับผมนี่นะครับกาวก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวโครงนะครับผมเพื่อยึดโฟสนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับส่วนนี้ก็เป็นชิ้นงานในส่วนที่มันเสียนะครับผมใช้งานไม่ได้ก็คืออ่าเทสแล้วขนาดยังไม่ผ่านนะครับก็พิมพ์ใหม่นะครับผมจนได้ขนาดเป็นที่พอใจก็คือจบงานนะครับอันนี้เสียไป ห้าชิ้นนะครับผมอ๋อไม่ใช่ เจ็ดชิ้นนะอีกสองชิ้นผมทิ้งถังขยะไปแล้ว โอเคครับแต่ก็อันนี้ได้งานที่สมบูรณ์ออกมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูตอนใส่โครงกันครับ นี่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองดูกันนะครับนี่ ชึบอ่านี่ครับ ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ คราวนี้นะครับก็จะไม่มีตัว ลวดโครงเนี่ยทะลุมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ตัวโฟสเนี่ยเขาก็จะตรงแนวของเขาอยู่อย่างนี้นะครับผม โอเคครับมันก็จะได้ ตอนลงจอดถ้าลงแรงนิดนึงโฟสมันจะได้ไม่เบี้ยวง่ายนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเหนื่อยเราตอนเราเอาเข้าฝั่งนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับผมเอาไปเล่นต่อได้ครับ สวัสดีครับ มาครับมาเล่น อาร์ ซี แสนสนุกของพวกเรากันครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย เชเนล นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ